ธาตุแท้ของคนมักเผยออกมาในวันที่เราหมดผลประโยชน์ บางคนต่อหน้าก็รับฟัง แต่ลับหลังก็จ้องเอาเราไปนินทา ไม่แปลกหรอกที่หลายคนเขาชอบอยู่คนเดียว เพราะอยู่คนเดียวแล้วมันสบายใจกว่า จำไว้นะ สังคมนินทา หาความจริงใจไม่มี อย่าคาดหวังว่าถ้าคุณทำดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นจะทำดีกับคุณตอบ เพราะบางครั้งโลกก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเสมอไป จงฝึกเข้าใจ สิบห้า บทเรียนชีวิตนี้ได้แล้ว หนึ่ง เลิกกลัวการถูกเกลียด สอง เรากำหนดคนที่เราควรตัดออกจากชีวิตไปบ้าง สาม เวลาเลือกงานต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเอง สี่ ต้องเลิกคิดสักทีว่าตัวเองจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่ได้ ห้า เลิกเสียสละมากเกินไป หก เลิกเอาใจทุกคนจนลืมนึกถึงตัวเอง เจ็ด หัดปฏิเสธคนให้เป็นบ้าง แปด หากสงสัยอะไรก็เลิกเก็บ และรู้จักพูดออกไปบ้าง เก้า เราไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่นตลอดเวลาหรอก สิบ อะไรสุดมือสอยก็ปล่อยไปบ้าง อย่ายึดติดมากเกินไป สิบเอ็ด เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้คนอื่นมาคิดเหมือนเรา สิบสอง เลิกเปรียบเทียบคนอื่นกับตัวเราเองได้แล้ว สิบสาม อย่ายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น สิบสี่ เราไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ใครมายอมรับในตัวเรา สิบห้า เลิกรั้งใครให้มาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ หัดอยู่กับตัวเองให้มากๆ ยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลง แล้วชีวิตจะง่ายขึ้น และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเป็นร้อยเท่า และไม่ต้องคอยเหนื่อยใจกับใคร จงสังเกตคนรอบข้างตัวให้ดี บางทีอาจไม่ใช่มิตรแท้หวังดีกับเราแค่ตอนมีประโยชน์ บางคนพอหมดประโยชน์แล้ว ก็เอาเราไปนินทา หาความจริงใจไม่ได้เลย แต่คนที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าตอนไหนของชีวิต ก็คือตัวเราเอง ขอฝากไว้เตือนสติและเก็บไว้เตือนใจตัวเองนะ